ไปต่อกันที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ จังหวัดภูเก็ตนั้นมีบรรยากาศของการแสดงแสงสีเสียงละครอิงประวัติศาสตร์ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรที่จังหวัดภูเก็ตมีประชาชนมีประชาชนสนใจนะคะ แห่เที่ยวกันเที่ยวงานกันอย่างคึกคักเลยค่ะ ที่อนุสรณ์สถานเมืองถลางบ้านเหรียงตำบลเทพสตรี อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต ได้จัดแสดงในรูปแบบของมิวสิคัล ละครเพลงสื่อผสมอันยิ่งใหญ่สุดอลังการ สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ในการแสดงครั้งนี้ มีคุณแก้ม วิชยานี เปียกลิ่น คุณมะปราง วิราการ เสนีตันติกุล ซุปเปอร์สตาร์เมืองไทย ที่เป็นลูกหลานชาวภูเก็ต รับบทเป็นท้าวเทพกษัตรี หรือญาติจันนะคะ และคุณตังเม เมธาวีธีระลีกุล นางเอกสาวชื่อดังเป็นท้าวศรีสุนทร หรือย่ามุก และนักแสดงกิตติมศักดิ์อีกมากมายนะคะ
ครับ
นำโดยนายอำนวยพินสุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต เพื่อเป็นการรำลึกถึงวีรกรรม และเกียรติยศอันยิ่งใหญ่ของสองวีรสตรี และเทิดทูนเกียรติวีรสตรี ให้อนุชนรุ่นหลังได้ตระหนักและภาคภูมิใจในความเป็นไทย
นอกจากนี้ครับภายในงานยังมีกิจกรรมการแสดงวิถีพื้นบ้านการแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยการจำหน่ายสินค้าพื้นบ้านสินค้าโอท็อปร้านค้าต่างๆจำนวนกว่า สองร้อย ล้านอาหารอร่อยภูเก็ตและกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายนะครับจึงขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวและชาวจังหวัดภูเก็ตครับสวมใส่ชุดไทยเข้ากับเพื่อร่วมงานนะครับเพื่อร่วมรณรงค์การแต่งกายย้อนยุคให้เข้ากับบรรยากาศของการจัดงานเหมือนเช่นทุกปีโดยกิจกรรมดังกล่าวนะครับจะจัดไปจนถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมนี้ครับผมก็ไปเที่ยวกันได้นะครับกับงานแสงสีเสียงละครอิงประวัติศาสตร์ของท้าวเทพสตรีท้าวศรีสุนทรนะครับซึ่งเป็นวีรชนคนกล้าของชาวจังหวัดภูเก็ตนะครับ